ในกิเลสนะมีตัวหนึ่งในเรื่องของมานะ รู้จักไหมเนี่ยมา มานะในความถือเนื้อถือตัวนะ ถือตนนั่นแหละ คือถ้าพูดเรื่องกิเลสแล้วเนี่ย มีแต่ความทุกข์นะ ใครเห็นได้ก็เรียกว่ามีปัญญาเนี่ย คนส่วนใหญ่เนี่ยไม่เท่าทันกิเลสกัน เพราะว่ามันกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตจิตใจไปแล้วเนี่ย ถ้าคนที่เขามีปัญญาจริงนะ เห็นนะว่าไฟมันร้อนเนี่ย เขาก็ไม่เข้าใกล้นะ ซึ่งถ้าคนยังไม่เห็นเป็นยังไง คนยังไม่เห็นเนี่ยเขาไม่รู้เลยว่า เอ้า ไฟเนี่ยมันร้อนนะ เขาก็ไปอยู่ใกล้ๆ ชอบนะ เห็นอะไรที่ความทุกข์เนี่ยมันกลายเป็นเรื่องความสุขไป แต่ถ้าปัญญายังไม่เต็มนะ ปัญญายังไม่เต็มเนี่ยก็เริ่มเห็นนะว่าร้อน แต่แต่มันไม่มีเหตุผลนะ พากทำไมนะ ยังรู้สึกว่าอยู่กับไฟแล้วมันก็ยังดีนะ ยังมีความสุขดีอยู่ แต่แต่ถ้าปัญญานะมันเต็มจริงๆเนี่ย เห็นแต่ว่าไฟเนี่ยมันมีแต่โทษ มีแต่ภัย อยู่ใกล้แล้วมันร้อนเนี่ย เขาเอาตัวออกมานะ ไม่ไปข้องแวะ ไม่ไปข้องเกี่ยวอะไรด้วย ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย ขอความผาสุกความเจริญในธรรม จงมีแก่ญาติสัมมาปฏิบัติธรรมทั้งหลาย ครับขอโอกาสแสดงธรรมในช่วงค่ำครับ ในวันนี้นะก็ตรงกับวันอาทิตย์นะที่ห้านะมกราคมนะพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี่ก็ผ่านนะปีใหม่กันมาเนี่ยก็ในวันที่ห้ากันแล้วเนี่ยคงหมดฤดูแล้วเนาะนะเรียกว่าหยุดปีใหม่กัน ว่ากลับเข้าสู่วิถีชีวิตเดิมๆนะใครตั้งหลัก ปีใหม่เนี่ยอยู่บ้านนะอยู่กับการภาวนาไว้ไม่ได้ไปเที่ยวไหนนะทำบุญให้ทานนะรักษาศีลเจริญภาวนาไปเรียกว่าจิตใจเขาค่อยๆยกระดับนะ เรากลับมาวิถีชีวิตเดิมๆของเราเนี่ย มีกิจหน้าที่มีการงานอะไรเราก็ทำไป หรือว่าอุทิศนะเพื่องานก็ได้ มันก็เป็นการปฏิบัติอย่างหนึ่ง กายก็เคลื่อนไหวไป ใจก็ระลึกรู้ แต่อยู่อย่างนี้ให้มันต่อเนื่องเนี่ย ถ้าจิตเขาคุ้น ถ้าจิตเขาคุ้นนะ มีที่ตั้งไว้แล้วเนี่ย เขาไม่ค่อยไหลนะ ไปกับเรื่องราว เรียกว่ามันอารมณ์ก็ได้ ซึ่งอารมณ์ส่วนใหญ่เนี่ยมันก็ปรุงไปกันในด้านของกิเลส ซึ่งมันไม่ค่อยดีหรอกนะ มีแล้วมันก็ทุกข์นะ ใครเริ่มเห็นแล้วว่ามีกิเลสเมื่อไหร่นะ จิตใจทุกข์ นี่ถือว่าดีนะ จะดีกว่าคนส่วนมากที่เขาอยู่กับกิเลสมานะ แต่เขาไม่เคยรู้จักเลย ไม่รู้จักว่าที่เขาดิ้นกันมาทั้งชีวิตเนี่ย เอานั่นกิเลสเนาะ วิ่งไล่ล่าหาความสุขกันเนี่ย รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสทางกายเนี่ย นะ ซึ่งคนส่วนใหญ่เขาก็วิ่งหาความสะดวกความสบายกันนะ ความสุขจากตรงนี้เนี่ย แต่ไม่ทันเห็นนะว่ามันเจือไปด้วยโทษภัยอีกมาก แต่นักปฏิบัติเองเนี่ยถือว่าได้เปรียบนะ คือได้เปรียบแล้วก็ไม่ใช่ว่ารู้เท่าทันนะ อ้าว เดี๋ยวมันก็กระทบ ถ้าคนที่เขามีปัญญาจริงนะ เห็นนะว่าไฟมันร้อนเนี่ย เขาก็ไม่เข้าใกล้นะ ซึ่งถ้าคนยังไม่เห็นเป็นยังไง คนยังไม่เห็นเนี่ยเขาไม่รู้เลยว่า เอ้า ไฟเนี่ยมันร้อนนะ เขาก็ไปอยู่ใกล้ๆ ชอบนะ เห็นอะไรที่ความทุกข์เนี่ยมันกลายเป็นเรื่องความสุขไป แต่ถ้าปัญญายังไม่เต็มนะ ปัญญายังไม่เต็มเนี่ยก็เริ่มเห็นนะว่าร้อน แต่แต่มันไม่มีเหตุผลนะ พากทำไมนะ ยังรู้สึกว่าอยู่กับไฟแล้วมันก็ยังดีนะ ยังมีความสุขดีอยู่ แต่แต่ถ้าปัญญานะมันเต็มจริงๆเนี่ย เห็นแต่ว่าไฟเนี่ยมันมีแต่โทษ มีแต่ภัย อยู่ใกล้แล้วมันร้อนเนี่ย เขาเอาตัวออกมานะ ไม่ไปข้องแวะ ไม่ไปข้องเกี่ยวอะไรด้วย เราก็สำรวจดูนะ แต่บางคนปฏิบัติมาเนี่ย คือเริ่มเห็นนะว่าโทษภัยมันมากนะจากกิเลสเนี่ย ก็อย่างน้อยดีแล้วนะ มันรู้ตัวเนี่ย ถ้าไม่รู้ตัวเป็นไง มันก็ไหลไป อินไปนะ อยากทำอะไรมันก็ไปตามนั้นเนี่ย ไม่เคยสงสัยนะว่าไอ้จิตใจนะที่มันบอกว่า เออ มันอยากไปทำอย่างนั้นเนี่ย มันดีหรือเปล่าเนี่ย ไม่เคยตั้งคำถามเลย นะซึ่งมันเป็นเรื่องธรรมดานะ ใครปฏิบัติไปเนี่ยไม่เท่าทันกิเลสเนี่ย มันก็จะเรียกว่ายุ่งกันหน่อย ถ้าตั้งเป้าว่ามาเอาความสุขเนี่ย สุขเนี่ยมันก็มีอยู่แล้วนะ จากการประพฤติการปฏิบัติ แต่ประโยชน์เนี่ยต้องใช้ในการเรียกว่าเจริญปัญญานะ ให้มันต่อเนื่องขึ้นมา ไม่อย่างนั้นมันก็สุขกันแค่สมาธินะ ไม่ได้มีเรียกว่าปัญญาพอ ไม่มีกำลังพอเนี่ยที่มันจะมาชำระล้างกิเลสกันได้ สุขก็ดีอยู่แล้วนะ แต่ว่าพอสมาธิมันเสื่อมเนี่ย ซึ่งระหว่างวันเนี่ย เรียกว่ามันเจริญได้ยากนะ การในสมาธิมันทรงอยู่ระหว่างวันเนี่ย แต่เพราะว่าแต่ละคนมันก็มีกิจหน้าที่มีการงานที่ต้องไปทำเนี่ย เว้นว่าช่วงวันหยุดเนี่ย เวลามันว่างนะ เวลามันเยอะ ไม่ได้มีหน้าที่ธุระอะไรเนี่ย อยู่กับการประพฤติการปฏิบัติเนี่ย มันก็ง่ายขึ้นหน่อย ไม่มีเรื่องอะไรมารบกวนจิตใจนะ คือการฝึกภาวนาเนี่ย เขาเรียกว่าการสร้างเหตุปัจจัยที่มันถูกต้อง เรื่องของจิตใจเนี่ย เขาเป็นอนัตตาอยู่แล้วนะ จิตใจเนี่ย คือมันไปสั่ง มันไปบังคับอะไรไม่ได้เนี่ย อยู่ๆจะให้เกิดสมาธิมาเลยเนี่ย ให้มันตั้งมั่นมาเลยเนี่ย มันสั่งไม่ได้นะ มันอยู่ที่ว่าเราสร้างเหตุไว้ถูกหรือเปล่า สร้างเหตุไว้ถูกนะ ผลมันย่อมเกิดเองเหมือนกัน แต่ทีนี้นะ คนส่วนใหญ่เนี่ย ไม่ค่อยเรียกว่าให้คุณค่ากับการภาวนามาก เข้าไปให้คุณค่ากับสิ่งของนอกตัวเนี่ย ของภายนอกเนี่ย ความสุขทางตาหูจมูก ทางลิ้นทางกายทางใจ วิ่งกันอยู่เนี่ย ปล่อยใจให้มันไหลไปตามเนี่ย อารมณ์ที่มากระทบนะ ซึ่งถ้าไปให้ค่าตรงนี้ปุ๊บเนี่ย ใจเขาคุ้นนะ ถามว่าทำไมภาวนามันยากจัง คือว่าโดยขั้นตอนการปฏิบัติแล้วเนี่ย มันดูเหมือนจะเป็นเรื่องง่ายนะ เราก็แค่ ปลีกเร้นออกมาเนี่ย พักกายพักใจอยู่ในที่สงบ โอ้ บางคนนี่ค้านเลยนะ ไอเนี่ยยากสุดแล้วเนี่ย มันจะเอาตัวออกมายังไงเนี่ย มันลำบากนะ มันทรมาน เนี่ยจะเห็นว่าดูในกระบวนการปฏิบัติเนี่ย ดูไม่มีอะไรนะ แต่มันฝืนใจกันเยอะ เพราะว่าอะไรนะ ก็ใจเราไปคุ้นน่ะ คุ้นกับรูปเสียงกลิ่นรส ความสัมผัสต้องทางกายเนี่ย คุ้นกันอยู่อย่างนี้ ให้ของเหล่านี้มันมีความสุขนะ สุขมันก็ชั่วครู่ชั่วคราวเนี่ย แต่มันติดกันได้เรื่อยๆ ก็นึกดูว่า มันติดกันมาตั้งแต่รู้ความแล้วนะ ถามว่าตอนนี้มันยังติดเนี่ย อนาคตไม่ต้องพูดกันนะ เราเห็นเทรนด์มันได้นะ เด็กๆ เล็กๆ ก็ชอบแล้ว ขนมเล่นเกมอะไรตามนั้น ตามภาษาที่มันจะพอรู้ความ โตมาหน่อยเนี่ย มันก็วิ่งหาอย่างเนี้ย ความสุขที่ เรียกว่ามันต้องวิ่งแสวงหากันเนี่ย ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ย มันไป เรียกว่ามันเป็นการเติมกิเลส โดยที่เราไม่ได้รู้เท่าทันมันนะ ในกิเลสนะ มีตัวหนึ่งในเรื่องของมานะ รู้จักไหมเนี่ยมา มานะ ในความถือเนื้อถือตัวนะ ถือตนนั่นแหละ มันก็มองได้หลายรูปแบบนะ คือถ้าพูดเรื่องกิเลสแล้วเนี่ย มีแต่ความทุกข์นะ ใครเห็นได้ก็เรียกว่ามีปัญญาเนี่ย คนส่วนใหญ่เนี่ยไม่เท่าทันกิเลสกัน เพราะว่ามันกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตจิตใจไปแล้วเนี่ย สังเกตได้จะเริ่มเอะใจแล้วว่าไอ้ทั้งชีวิตเนี่ย มันเริ่มแปลกๆแล้วนะ มันเริ่มแบบว่าเหมือน ไม่ใช่อะไรที่ มันมีความสุขมาก ไม่ใช่เป็นอะไรที่มันจะไปเพลิดเพลินได้ เห็นโทษภัยทีละนิดทีละหน่อย ทีละเล็กทีละน้อยเนี่ย เรียกว่ายากเหมือนกัน เพราะการปฏิบัติเนี่ยถ้ามุ่งกันนะ นำมาสำรวจจิตใจตนเองดูเนี่ย การปฏิบัติเนี่ยก็มาเรียนรู้ความจริงนะ คือถ้าเรามาฟังธรรมกันเนี่ยช่วงหนึ่งทุ่ม นะ ใครเรียกว่ามีกิจวัตรไว้ดีนะ ฟังธรรมไป ใจมันไม่ได้มีอะไรหรอกในช่วงนี้เนี่ย ใจมันก็สงบบ้าง ไม่สงบบ้าง แต่อันเนี้ยธรรมดาของเขานะ แต่ไอ้สิ่งสำคัญเนี่ยคือใจเขาไม่ออกไปหาอารมณ์ภายนอก หาอารมณ์ภายนอกแล้วมันไม่ดียังไงล่ะ ใจมันวิ่งอยู่ตลอดเวลาเนี่ย ถ้าไม่เคยนะ ให้เขาพัก เนี่ยอยู่มีที่ตั้งไว้บ้างเนี่ย ใจเขาจะไปเรียกว่ามีความสงบตั้งมั่นให้เพียงพอเนี่ย เห็นตามความจริงเนี่ยมันเป็นไปได้ยากนะ ก็นึกดูว่าถ้าปล่อยใจแต่ละครั้งนะ กิเลสมันเติมเชื้อไปเรื่อยๆ ซึ่งความจริงนะ กิเลสมันก็ไม่ได้มีอยู่ตลอดเวลา ของก็เกิดดับๆเหมือนกันนะ ไม่ใช่ว่ามีอยู่ตลอด แต่พอพูดแบบนี้ไม่ใช่ว่าเอา ไม่มีก็ประมาทได้สิ ปล่อยไปเลยนะ เดี๋ยวมา เรียกว่าเพียรอีกทีตอนภาวนา ซึ่งถ้าลองดูความจริงนะว่า ไอ้ที่เราเอามาภาวนาเนี่ย มันคือตัวตนเนี่ยที่มันเต็มไปด้วยกิเลสนั่นแหละ เอาตัวกิเลสตัวนั้นน่ะมาภาวนาเพื่อให้เขาเห็นความจริง ในอีกมุมหนึ่งนะ ถ้าเราเพียรกันอยู่เรื่อยๆอยู่เนืองๆเนี่ย ไม่ค่อยเปิดช่องนะ ให้กิเลสเขามีช่องทำงานเนี่ย กิเลสมันก็ค่อยเบาไป เนี่ยเหมือนคนที่มันอดอาหารเนี่ย มันก็ไม่ค่อยมีแรงนะ แต่ ว่าวันหนึ่งเนี่ยเราไปเติมอาหารให้กิเลสมันเยอะเหมือนกัน แต่เรื่องเล็กๆน้อยๆเนี่ย บางทีมันเรื่องใหญ่นะ กิเลสแต่ละอันเนี่ยมันไม่ใช่ว่า เออ นิดๆหน่อยๆไม่เป็นไร นะ แต่อันตรายทั้งนั้นนะ เพราะว่ามันขยายตัวได้ แต่มันเหมือนไวรัสเลยนะ ไวรัสคอมนะเพิ่งโดนไปเนี่ย เรียกว่ามันติดมาตัวหนึ่งเนี่ยมันแพร่ไปต่อ ติดนู่นติดนี่ติดนั่นเนี่ยเหมือนกันแหละ มันขยายตัวได้เนี่ย ไอ้ความหลงผิดเนี่ยให้มันมีสักตัวเดียวเนี่ย เดี๋ยวมันมากันหมดแหละ เรื่องราวของความทุกข์ที่มันอยู่ในจิตใจเราเนี่ย คือก็เกิดความหลงผิดทั้งนั้น ไม่เห็นตามจริงนะ ว่ากายว่าใจเนี่ยมันก็ไม่ใช่ตัวตนอะไรเนี่ย ของธรรมชาติทั้งนั้นเนี่ย พอมันหลงไปล่ะ หลงเชื่อหลงยึดถือว่าเป็นตัวเป็นตนไปเนี่ย มันตามมาเพียบเลย นะ ทุกอย่างมันก็เริ่มมาจากความหลงกันเนี่ยแหละ คือถ้าไม่กลับมาเรียนรู้เนี่ย ความจริงที่มันเกิดขึ้นเนี่ย คือชีวิตเราเนี่ยมันจะดำเนินไปโดยการสร้างเหตุแห่งความทุกข์ทั้งนั้นนะ คือทำอะไรมันก็ทุกข์แหละ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันเริ่มมาจากความมีตัวตน คือพอมีตัวตนแล้วปุ๊บเนี่ย มันต้องคอยแสวงหานะ สิ่งที่มายึดเหนี่ยวให้ตัวตนเนี่ยมันดำรงอยู่ ซึ่งถ้าดีหน่อย มันก็สร้างบุญสร้างกุศลไว้เนี่ย มีความสุขมาหล่อเลี้ยง ให้มันแย่ไปกว่านั้นนะ ผิดศีลผิดธรรม หรือว่าฆ่าสัตว์เบียดเบียนชีวิตผู้อื่นเนี่ย ไม่เห็นหัวใครเลยนะ ทำได้หมดแหละ เอาแค่ว่าตนเองมีความสุขเนี่ย อันนี้เรียกว่า มันก็เป็นหน้าที่กิเลสเนี่ย เขาก็ทำอย่างนั้น ให้เรารู้สึกว่ามันมีตัวมีตนแล้วมันสบาย ทั้งที่ความจริงเนี่ย มุมมองในพระอริยเจ้าท่านเนี่ยตรงกันข้ามเลย กิเลสเนี่ยเอาออกได้เนี่ยดี มีแต่ของหนัก ไม่ใช่ว่า มีแล้วมันเป็นของดีที่ไหนล่ะ มีแล้วใจมันสบายแล้วมันก็ไม่ถูกเนี่ย ก็การเพียรปฏิบัติก็มาสำรวจกันแหละว่ากิเลสมันยังอยู่หรือเปล่า ยังอยู่นะ ก็เพียรละ เพียงปฏิบัติไปเนี่ย ละก็ไม่ใช่ว่าไปกดไปข่มนะ ไปฆ่าไปทำอะไรมัน แต่ใจเขาเห็นความจริงเนี่ย สภาพธรรมนะ อยู่แค่รูปและนามเนี่ย ความจริงมีอยู่เท่านี้เนี่ย ถ้าไม่เคยมาปฏิบัติเลยเนี่ย ไม่อยู่กับความรู้สึกตัวไว้บ้าง ใจเขาจะเอาอะไรไปเรียนรู้ล่ะ ก็เอาความหลงนั่นแหละไปดำเนินชีวิตต่อ อยู่กับรูปเสียงกลิ่นรสในชีวิตประจำวันเรามันก็เติมเชื้อไปนะ ถามว่าวันวันหนึ่งเนี่ย มันยากนะ ที่คนเราจะเรียกว่าเห็นกิเลสในใจเนี่ย คือถ้าไม่อยู่กับความสงบไว้ให้มันคุ้นเนี่ย ยากเหมือนกันนะ เพราะว่าใจเรามาคอยจะวิ่ง ถ้าฝึกให้เขาวิ่งอยู่เนี่ย วิ่งเข้าวิ่งออก ไปทางตาทางหู จมูก ลิ้น กายใจ วิ่งกันอยู่อย่างเงี้ย ไม่มีวันจบหรอก สุดท้ายมันจะล้านะ เรียกว่ามันเป็นวงจรอุบาทก็ได้โยม มันเหนื่อยไหม ทำงานกันเหนื่อยๆเป็นยังไง กลับบ้านมานะ กินอะไรไม่ออกนะ เปิดทีวี หาอะไรดูเนี่ย ก็วิ่งอยู่ดีนะ ใจมันก็วิ่งไปทางตามาปรุงทางใจต่อ ดูหนังฟังเพลงเนี่ย วนกันอยู่อย่างเงี้ย มันเหนื่อยแล้ว คือถ้าเราเห็นเหตุนะว่าที่มันเหนื่อยเนี่ย เพราะว่าใจมันไม่เคยพักนะ คนที่เรียกว่าปฏิบัติเนี่ย จะเริ่มเห็นแล้วว่า เออ งั้นก็กลับมาอยู่กับกายกับใจนะ ปฏิบัติภาวนาดีกว่า ดีกว่าไปหาเชื้ออะไรให้ใจมันเหนื่อยเพิ่ม แต่คนทั้งโลกเขาไม่รู้กันนะ เขาไปเห็นว่า เออ การพักผ่อนของเขาเนี่ย มันเป็นการเติมความสุขนะ ให้ใจมันสงบบ้าง แต่ถามว่าใจเนี่ยมันวิ่งกันอยู่ตลอดเนี่ย รับอารมณ์มาปรุงแต่งในใจ เกิดความโลภบ้าง ความโกรธบ้าง ความหลงบ้าง แล้วก็ไปรับอารมณ์ต่อ ตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยมันวิ่งกันอยู่อย่างเงี้ย ถามว่าถ้าไม่ฝึกไว้นะ ใจมีพื้นฐานไหมเนี่ย อยู่กับความจริงไว้ ความจริงเหลือแค่ความรู้สึกเท่านั้นเอง ตาเนี่ยเห็นรูปเนี่ยที่บอกว่า เออ หนังเรื่องนี้สนุกจัง ไอ้รูปนี้มันสวยจังเนี่ยหลับตาเนี่ยไม่เหลือแล้ว เหลือแค่ความรู้สึกเนี่ย ถ้ารับนะอารมณ์ทางตาเนี่ยก็เป็นภาพมืดๆไป มันตัดอาหารนะ ใจเขาไม่ค่อยวิ่งเนี่ย ปิดช่องทางไว้ ต้องฝึกนะ ถ้าไม่ฝึกเนี่ย ใจเขาไม่รู้ ใจเขาไม่เคยมีที่พึ่ง เขาก็หาที่พึ่งนั่นแหละ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยเราไปมีทิฏฐิกันว่า ความสุขเนี่ยมันต้องอยู่ข้างนอก นะปรับดูนะ ใครอยู่เฉยๆใจสงบได้เนี่ยกำไรชีวิตเลย แต่อยู่กับเนื้อกับตัวได้ตลอดเนี่ย จะทำอะไรมันก็มีพื้นฐานในการปฏิบัติ ไปทำงานข้างนอก บางทีเนี่ยไม่ได้เรียกว่ามี นะ เรียกว่ามีเวลาปฏิบัติมากก็ได้เนี่ย เดินไปเรียกว่าอาศัยการเดินก็ได้ เดินไปก็รู้เนื้อรู้ตัวเนี่ย ก็ถือว่าเป็นการปฏิบัติอย่างหนึ่งนะ ใครทำได้เนี่ยมันก็เติมไป แต่ว่าเก็บแต้มไปเรื่อยๆ สติให้เขาระลึกรู้บ่อยๆ ระลึกรู้บ่อยๆเนี่ยมันก็ค่อยเท่าทันเองนะ เรื่องกิเลสในจิตใจ เรื่องนี้จะมาพูดเรื่องมานะซะหน่อยนะ มานะ จริงก็สำคัญนะ เพราะว่ามันอยู่ในชีวิตเรานะตลอดเนี่ย นะ อย่างยกตัวอย่างก็ได้ เวลาเราไปซื้อของกันนะ ช้อปปิ้งแล้วกัน ช้อปปิ้งนะ เสื้อผ้าแล้วกันนะ เสื้อผ้า กระเป๋าอะไรก็ได้โยมเนี่ย เวลาโยมไปช้อปปิ้งกันเนี่ย เดี๋ยวพนักงานก็จะเดินมานะ มาแนะนำเนี่ย เออ ของเนี่ยดีนะ มีแล้วเนี่ยทำให้เราดูดีขึ้นมาเลย มีแล้วเราดูเรียกว่าเหนือกว่าคนอื่นเนี่ย ไม่ใช่ว่าคนธรรมดาจะซื้อได้เนี่ย เรียกว่าพนักงานขายก็ต้องชวนเชื่อนะ เรียกว่ามันอยู่ในชีวิตประจำวันเราเนี่ยแหละ บางคนนะแต่งตัวก็ดูดีเพื่ออะไรล่ะ เพื่อให้ดูดีนั่นแหละ ดูดีกว่าคนอื่นเขา คือถ้าใครวางของพวกนี้ได้เนี่ย ใจมันจะเบาเลยนะ มีอย่างไรมันก็แต่งตามนั้น คือถ้านักบวชซะหน่อยเนี่ย วางง่ายนะ เพราะว่าผ้ามันก็เหมือนกัน นะ ก็ผ้าน่ะไว้นุ่งห่มเนี่ย คือใครบทพิจารณาปัจจัยสี่เนี่ย คือใช้สอยเนืองๆเนี่ย ไอ้พวกนี้ไม่ค่อยได้ช่องเหมือนกันนะ เรียกว่าจีวรนะ ห่มเพื่ออะไรนะ กันร้อนกันหนาวเนี่ย การสัมผัสเนี่ยจากเหลือบยุงลมแดด ก็ใช้ประโยชน์ทั้งนั้นเนี่ย เราหลับตาดูมันก็ไม่เห็นแล้วนะว่า เออ ผ้ามันสวยไหม เนื้อสัมผัสมันเป็นยังไงเนี่ย มันเหลือแค่ความรู้สึกเนี่ย นี่เรื่องเล็กน้อยนะ ถามว่าแต่ละวันเนี่ยมันไม่ได้อยู่เท่านี้นะ ทั้งชีวิตเราเนี่ย มันก็มีความสำคัญตรงเนี้ยเยอะ สำคัญว่าเราดีกว่าเขาบ้าง นะ มีดีกว่าเขาแล้วเนี่ย เดี๋ยวมันตามมาในตัวอื่นเนี่ย สำคัญว่าดีกว่าเขาปุ๊บเนี่ย มันจะรู้สึกว่า เออ ตัวเองเนี่ยเหนือ ตัวเองเนี่ยดีแล้ว ไอ้คนอื่นน่ะด้อย ทีนี้ล่ะทำอะไรได้บ้างล่ะ ทำได้เพียบเลยนะ จะไปดูถูกดูหมิ่นเขาก็ได้ จะไปเรียกว่าไม่ให้ความเคารพคนอื่นเขาก็ได้ ดูแล้วกันว่าไอ้ตัวเนี้ยอันตรายเหมือนกันนะ มานะเนี่ย ไม่ใช่ว่ามีแล้วมันดีนะ บางทีมีปุ๊บนะ เรียกว่ากิเลสนะไม่มีอะไรดีหรอก มีแล้วเนี่ยมันทำผิดกันได้เยอะ สำคัญตัวตนเนี่ยว่ามันดีกว่าเขา เหนือกว่าเขา นะ ซึ่งความจริงแล้วเหนือกว่าหรือเปล่าเนี่ย คือต้องวัดกันด้วยปัญญานะ คือใครวางได้มากเนี่ย มันก็ดีกว่านะ แต่ผู้ที่เขามีปัญญาเห็นโทษภัยเนี่ย เขาไม่มามัวถือเนื้อถือตัวกันนะ มันมีเรียกว่าเป็นอะไรที่มันถือแล้วมันก็ของหนักเนี่ย ใครถือไว้มันก็หนัก ใครวางได้มันก็เบานะ เรื่องกิเลสเนี่ยเหมือนกันเลย นี่ก็มีเรื่องของพราหมณ์เหมือนกัน ถ้าสมัยพุทธกาลเนี่ย เรียกว่ามันเป็นทิฏฐิอันเดิมนะ คือคนเราเนี่ยมันมีกันอยู่แล้วนะ ตัวมานะเนี่ย ถือเนื้อถือตัว ไม่แง่มุมใดก็แง่มุมหนึ่งแหละ แต่ว่ามันก็เป็นเรื่องการถือเนื้อถือตัวนั่นแหละ กิเลสเนี่ยมันยึดถือตัวตนภายในใจขึ้นมา ครั้งพุทธกาลก็มีอยู่นะ ก็เรียกว่ามีพราหมณ์นะคนหนึ่งเนี่ย เนี่ยเขาก็เรียกว่าถือตัวตนมาก ชื่อว่ามานัตถะนะ เขาก็เรียกว่ามีคนโจทย์ขานมากเลยว่า ไอ้เจ้าพราหมณ์คนนี้เนี่ย เรียกว่าไม่เห็นหัวใครเลย คนเป็นพ่อเป็นแม่ก็ไม่เคารพ เป็นพี่เป็นน้องอ่ะไม่เคารพ หนักไปถึงว่าคนเป็นครูบาอาจารย์เนี่ย เที่ยวสั่งสอนเนี่ยไม่เคยไหว้เลยนะ คือดูแบบนี้ถ้าเราฟังเนี่ยคงไม่ค่อยมีใครคบนะ คนแบบนี้ แต่ว่าก็ยังเป็นคนที่ถือตัวตนนะ เขารู้สึกว่าเขาเนี่ยเก่ง เกิดมาในชาติตระกูลที่ดี คือถ้าเรื่องไหว้อาจารย์เนี่ยก็ไหว้อยู่นะ ไหว้ตอนที่อาจารย์เขาบอกสอนวิชาเนี่ย พอจบกันแล้วก็เลิกกันไป ไม่เคารพไม่นอบน้อมอะไรเนี่ย คือตัวตนเนี่ยยิ่งมันเหนือมันถือไว้มากเท่าไหร่เนี่ย กิเลสเนี่ยมันยิ่งเติมได้มากเท่านั้นนะ มันเหมือนว่าเราเปิดช่องไว้แล้วเนี่ย เปิดช่องให้ตัวตนมันเข้ามาเนี่ย ทีนี้ล่ะทำอะไรมันก็ทำได้ มองคนอื่นว่าต่ำว่าต้อยเนี่ย มันก็ไปพูดจาไม่ดีกับเขา ดูถูกดูแคลนเขา บางทีนะ คนเป็นครูบาอาจารย์เอ๊ะ บางทีนะถือเนื้อถือตัวสำคัญกว่าเนี่ย เอาไปซะงั้นไปเรียกว่าดูถูกดูหมิ่นท่าน เรื่องของพราหมณ์ท่านนี้เนี่ย ก็เหมือนกันเลย สำคัญเนื้อตัวตนว่าตนเองเนี่ยดีสุดแล้วนะ ในปฐพีเนี่ยแหละ ไม่ก้มหัวให้ใครเลย แต่คนอื่นก็โจทย์ขานกันไปว่าพราหมณ์ผู้นี้ไม่เคยบูชาใครนะ ก็มีวันหนึ่งเนี่ยพราหมณ์ก็สำคัญตัวตนมากเลยว่า เอ๊ะเดี๋ยวมีนะสมณโคดมเนี่ย ท่านแสดงธรรมนะอยู่ในเรียกว่าวัดเนี่ยแหละ ก็เดี๋ยวน่าจะปรากฏตัวไปเลย ในขณะที่พระสมณโคดมเนี่ยท่านแสดงธรรมเนี่ยแหละ ไปแล้วเนี่ยเรียกว่าถ้าท่านพูดด้วยนั่นก็จะพูดต่อ แต่ถ้าท่านไม่พูดด้วยเนี่ย ก็เงียบไปนะ ก็กลับบ้านดีกว่า เรียกว่าถือไว้อย่างนั้นนะ ใครแล้วเนี่ย เรียกว่ามันชูตัวไว้มากเลย มันก้มหัวคนอื่นไม่ได้นะ คือการประพฤติการปฏิบัติเนี่ย จะเห็นว่าเรื่องเล็กๆน้อยๆนะ การสวดมนต์ทำวัดในการบูชาพระรัตนตรัยแต่ละครั้งเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยนะ มันเป็นการเรียกว่าปลูกฝังนะจิตสำนึกไปเลยนะ ลงไปในระดับจิตใจเลยนะ ก้มหัวลงไปได้เนี่ย หัวจดพื้นเลยเนี่ย คือใจมันต้องน้อมไปจริงๆนะ ในการสวดมนต์ทำวัดเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องอะไรที่ว่าจะไปดูถูกคุณค่ากันได้นะ กราบพระรัตนตรัยแต่ละครั้งเจอผู้หลักผู้ใหญ่ เออใจมันมีความอ่อนน้อมเนี่ย มันก็อยู่ในบุญกิริยาวัตถุนะ ทำแล้วใจมันเกิดบุญเกิดกุศลขึ้นมาเนี่ย ใจมันอ่อนน้อมถ่อมตัว จริงๆมันย้อนไประดับเรื่องของจิตใจนะ คือถ้าใจมันถือไว้มากเนี่ย หัวมันก็ตรงดิ่งเลยนะ ไม่ก้มใครไม่ก้มหรอก ถือตัวถือตนนั่นสำคัญไปอย่างนั้น นะพราหมณ์เนี่ยก็เข้าไปนะ ท่ามกลางขณะที่พระองค์ท่านกำลังแสดงธรรมเลย เข้าไปแล้วเนี่ยก็ยืนอยู่อย่างนั้นแหละ ไม่กราบไม่บูชา ยืนยืนเด่นเลยนะ เรียกว่าคิดไว้แล้วว่าถ้าพระองค์เนี่ย ไม่ได้ทักอะไรเนี่ย ก็ไปก็ไม่ตอบอะไรนะ ไม่ได้ไปปราศัยอะไรด้วย เนี่ย พระองค์ท่านก็ทราบนะว่าทิฏฐิพราหมณ์เนี่ย ถือตัวถือตนเนี่ยหนักมาก ก็ไม่ได้ไป เรียกว่าสนทนาปราศัยอะไรด้วย ก็เว้นไว้สักระยะหนึ่งเนี่ย พราหมณ์มันก็รอไปสักระยะหนึ่งเนี่ย ในใจก็นึกขึ้นมาว่า เอาแม่ เนี่ยเหรอสมณโคดมเนี่ยไม่เห็นรู้เรื่องรู้ราวเลยเนี่ย นี่ขนาดตัวเองนะ เกิดมาเป็นผู้สูงชาติเลยเนี่ย การศึกษาเนี่ยก็ดี ยังไม่มีใครมาทัดเทียมแล้วเนี่ย ยังไม่รู้อีกนะว่ามีผู้ยิ่งใหญ่เนี่ยมาเยือนนะ นึกแบบนี้ได้กลับบ้านดีกว่า กำลังหันหลังกลับเลยเนี่ย นะพระองค์ท่านก็เรียกว่าแสดงธรรมขึ้นมานะ นะว่าการถือตัวถือตนเนี่ย มีไว้มันก็ของหนักทั้งนั้นนะ ไม่ได้มีประโยชน์อะไรหรอก พราหมณ์สะดุ้งเลย เอ้า คือคนมีปัญญาเนี่ยจะเริ่มเห็นนะว่าแค่สะกิดนิดหน่อยเนี่ย ใจมัน มันดิ้นนะใจมันสะเทือน เอ้านี่ พระองค์รู้นี่นะ ในทีนี้หมอบกราบไปเลยเนี่ย ในคนที่เขาแวดล้อมอยู่เนี่ย ตื่นเต้นเลยนะ เอ้า โห ตั้ง พราหมณ์ผู้นี้เนี่ย เห็นหน้าเห็นตาแล้วนี่ นี่มันพราหมณ์ที่เขาเป็นที่โจทย์ค้านกันนี่นะ ไม่เคยกราบไหว้ใครเลยนะ ขนาดนึกดูนะ คนเป็นพ่อเป็นแม่ยังไม่ไหว้เลยเนี่ย คือถ้าเป็นลูกหลานเราเนี่ย เนี่ยเรียกว่าเกินในวัฒนธรรมคนไทยนะ ไอ้คนนี้โดนจับตีไปแล้วนะ นะ เป็นพ่อเป็นแม่ยังไม่ไหว้เลย โอ้ คนเขาก็ฮือกันเลยนะ โอ้ เรียกว่าพระพุทธองค์เนี่ย เรียกว่าพระปัญญานะ พระบารมีเนี่ย เรียกว่าล้ำเลิศมากเนี่ย ขนาดทำให้พราหมณ์ที่เขาไม่เคยนะ อ่อนน้อมเนี่ย ไม่เคยเรียกว่า น้อมเนี่ยศีรษะให้ใครเลยเนี่ย ก้มไปได้ ก้มไปเนี่ยแทบพระบาทเลยเนี่ย จุมพิตไปที่ฝ่าพระบาทเลยเนี่ย ซาบซึ้งมาก เรียกว่ามีคนมาสะกิดนะ คือ เรียกว่าคนเขาก็ตื่นเต้นกันนั่นแหละนะ ไม่เคยเห็นนะไอ้พราหมณ์ พราหมณ์เองก็คงแบบว่าเออ ก็พระองค์เนี่ยคงมีปัญญาจริงๆนะ เห็นแล้วว่าแค่แวบเดียวเองเนี่ย นึกรู้สึกว่า เอ๊ะ ไม่ได้มีอะไรหรอกนะ กลับดีกว่า พระองค์สวนขึ้นมาเลย แต่พระองค์ก็เรียกว่าเห็นนะว่า เออ ก็ถอยกลับไปนั่งตามปกติได้แล้วเนี่ย บัดนี้เธอเป็นผู้มีศรัทธาแล้วนะ ศรัทธาก็แสดงธรรมไป คือถ้าเป็นคนอื่นเนี่ย คือใจไม่ได้น้อมมาอยู่แล้วนะ เป็นศรัทธาบางทีพระองค์เนี่ย ก็ไม่ได้อะไรต่อเลยนะ ปล่อยเรียกว่าตามยถากรรมไปเลย เพราะบางคนเนี่ยมันโปรดไม่ได้ คือจะไปคาดคั้นอะไรเนี่ย ให้ใจเนี่ยมันพลิกมาเนี่ย ยากเหมือนกัน มีหลายกรณีเหมือนกันนะ มีคนเขาแบบว่ามาเรียกว่า จะมาเรียกว่ามาโต้วาทะด้วยอะไรด้วยนะ แต่ใจมันไม่ได้ น้อมไปในการเจริญปัญญาเนี่ย มาเพื่อชวนตีล้วนๆเลย พระองค์ก็ไม่ได้พูดอะไร เงียบไปดีกว่า ไม่เกิดประโยชน์นะ มันเป็นไปเพื่อการที่ว่าต่อล้อต่อเถียงเนี่ย นี้ก็ยังดีนะ ถือว่าพราหมณ์ก็ คงเป็นผู้ที่สร้างเหตุปัจจัยมาเหมือนกันนะ แต่เหตุปัจจัยเนี่ยบางทีเนี่ยกิเลสเนี่ยคนเราเนี่ยมันไม่แน่นอน ซึ่งถ้าเรียกว่าวิถีจิตเนี่ยมันยังไม่แน่นอนนะ มันยังละขาดเนี่ยความยึดถือว่ากายใจเนี่ยเป็นตัวเป็นตนไม่ได้เนี่ย ไม่ได้มีอะไรแน่นอนเลย คติมันไม่แน่นอนเนี่ย มันก็ลงดิ่งกันได้เรื่อยๆ อันนี้ก็สำคัญนะ คือลองนึกดูว่า อีกมุมหนึ่งเนี่ย ถ้าพราหมณ์คนเนี้ยเขายังยึดถืออยู่เนี่ย ยึดถือตัวตนอยู่เนี่ย มันยากเหมือนกันนะ จะเข้าใจว่าพอมันยึดถือตัวตนซะแล้วนะ ว่าเอ๊ะ เราดีกว่าเขา เราเหนือกว่าเขาเนี่ย ไม่ต้องฟังมันหรอกนะ คนที่ว่า คนที่เขามีปัญญาเนี่ย เราจะอยู่กับทิฏฐิตัวเองเนี่ยไปเรื่อยๆ แล้วมันออกมาไม่ได้นะ นึกดูว่าถ้าเรามีแบบว่าทิฏฐิแบบเนี้ยกับผู้ที่เขาพอจะช่วยเหลือเราได้เนี่ย นะถามว่าพราหมณ์ก็ถามพระองค์ไปเลยนะว่า นะ เราไม่ควรมีทิฏฐิเนี่ย มานะกับใครบ้าง แต่พระองค์ก็ตอบไปตามจริงนะ ในเบื้องต้นเนี่ยก็ถูกแน่นะ พ่อแม่เนี่ย พี่ชายครูบาอาจารย์ ไปมีมานะถือตัวถือตนกับเขาเนี่ยไม่เจริญหรอก นี่มันเรื่องธรรมดาเลย เพราะคนเหล่านี้เป็นคนมีพระคุณนะ ท่านบอกกล่าวท่านสั่งสอนอะไรเราได้เนี่ย เราจะเจริญเพราะคนเหล่านี้ แต่ลองนึกดูอีกมุมหนึ่งเนี่ย เรียกว่าคนยุคหลังๆนะ กิเลสก็จะว่ามีกำลังขึ้น เรียกว่าเห็นผู้หลักผู้ใหญ่บางทีก็ไม่ได้อ่อนน้อมถ่อมตัวบ้าง และคนเหล่านี้ก็จะรู้สึกว่ามันก็เรื่องธรรมดานี่ อีกแง่มุมหนึ่งเนี่ย คือทิฏฐิเนี่ย เขาจะไม่มีคนมาสะกิด แล้วมันจะออกมาไม่ได้ อันนี้คือในเรียกว่า เรียกว่าโทษภัยมันเลยแล้วกันนะ ถามว่าคนที่บอกกล่าวไม่ได้เนี่ย เขาจะหลุดจากทิฏฐิตัวเองได้ยังไงล่ะ เพราะเขาเชื่อว่าทิฏฐิตัวเองเนี่ยมันดีอยู่แล้ว เขาก็จะดำเนินไปแบบนั้น ถามว่าการปฏิบัติเนี่ย ถ้าสุดท้ายนะต้องเป็นไปเพื่อการละวางนะ ไม่ใช่ว่าปฏิบัติแล้วมันเจริญเนี่ย เจริญตัวตนเนี่ย เจริญมานะ ความถือเนื้อถือตัวขึ้นมาเนี่ย คือเรื่องการภาวนาเนี่ยต้องเข้าใจว่าจิตใจคนเราเนี่ย มันเอากันได้ทุกเรื่องนะ แม้แต่เรื่องราวในชีวิตประจำวันเราเนี่ย คือมันดูออกได้เลยนะ ตั้งแต่การแต่งตัว การเลือกใช้ของเนี่ย บางคนมีบ้าน มีรถก็ต้องเลือกที่มันดีๆหน่อย ซึ่งก็ถูกนะ ไม่ได้เสียหาย แต่ว่า ต้องสังเกตนะ บางทีมันไปตัว มันไปเติมตัวตนในจิตใจหรือเปล่า ว่าบางทีเอามีรถหรู เอา เรียกว่าไปสำคัญตนว่าเจอคนที่เขาใช้ข้าวของไม่ดีเนี่ย ก็ไปเหยียดเขาเนี่ย อ้าว ใช้อะไรเนี่ย ของถูกบ้าง ของไม่มีคุณภาพบ้าง ทั้งที่ความจริงเนี่ยมันใช้สอยมันก็เหมือนกัน และสำคัญนะ แม้แต่เรื่องการภาวนาเนี่ย คือภาวนาเนี่ยเจอ เรียกว่าสมาธิเนี่ยสักหน่อยเนี่ย ใหม่ๆเนี่ยมัน มันเป็นเรื่องธรรมดานะ ใครเจอเพราะว่าสภาวะธรรมอะไรสักอย่างเนี่ย ใจมันก็สำคัญตัวไปว่า เออ อุ๊ย ไอเนี่ยของดีนะ เราจะ จะสำเร็จอะไรสักอย่างแล้วเนี่ย จะไม่เห็นนะ เรียกว่ามาใหม่ๆมันจะไม่เห็นหรอก มันจะรู้สึกว่าเราได้อะไรสักอย่างหนึ่ง จากการภาวนาเนี่ย ซึ่งภาวนาก็เพื่ออะไร เพื่อละความเห็นผิดนะ ไม่ได้มาเติมความเป็นตัวเป็นตนอะไร ไม่ใช่ว่าปฏิบัติแล้ว เรียกว่ามานะมันแข็งขึ้นมาเลย รู้สึกว่าเราดีกว่าเขา เราเสมอเขาเนี่ย ไปเสมอตัวเสมอตนคนอื่นก็ไม่ดีนะ เรียกว่ารู้สึกว่าเราด้อยกว่าเขา อันนี้มันก็อีกมุมหนึ่งเนี่ย ซึ่งในแง่มุมนั้นมันกิเลสเหมือนกันเนี่ย แต่ว่ามันเป็นเรื่องละเอียดนะของพวกนี้ คือใครเท่าทันจิตใจตัวเองได้เนี่ย ก็จะเริ่มเห็นนะว่า พอจิตใจเนี่ยมันปรุงความเป็นตัวตนขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ย คือถ้าทุกข์กับการปรุงแค่เนี้ย แล้วใจเรียกว่าเห็นว่ามันทุกข์มากเนี่ย อันนี้เรียกว่าปัญญามันเริ่มแข็งขึ้นมานะ เรียกว่าอินทรีย์มันเริ่มแก่กล้าขึ้นมา ของดีนะ จะเริ่มเห็นนะว่าปรุงตัวตนขึ้นมาแต่ละครั้งเนี่ย ใจไปยึดถือไปแล้ว ยึดถือไปแล้วเนี่ยของหนักทั้งนั้น แต่อันนี้มันก็เป็นไปตาม เรียกว่าระดับนะ เราภาวนาอยู่ให้ใจมันสงบร่มเย็นไว้ก่อน มีการกระเพื่อมเล็กๆน้อยๆขึ้นมาเนี่ย ใจที่สงบเนี่ย เขาจะเห็นเองนะ ก็อีกเรื่องหนึ่งก็มานะเนี่ยแหละนะ เรียกว่ามันเป็นอะไรที่พึงระวังกันไว้ เพราะว่ามันอยู่ในทุกขณะของชีวิตเราเนี่ยแหละ การนึกคิดการทำอะไรเนี่ย มันก็ดันมาจากทิฏฐิเรา ซึ่งทิฏฐิมันเอ็นเอียงไปทางกิเลสเนี่ย เดี๋ยวมันมากันเพียบเลยนะ ความถือตัวถือตนบ้าง ซึ่งเวลามีแล้วเนี่ย มันไม่เห็นนะ มันเป็นเรื่องยากมากเลยที่คนเราจะเห็นนะ ถ้ามันไม่อยู่กับความสงบไว้ให้พอเนี่ย มันจะรู้สึกว่า เออ เราทำได้นะ เราเก่งนะ คนนู้นคนนี้คนนั้นมาบอกไม่ต้องฟังหรอก มันถือไปเต็มเลยนะ สุดท้ายก็มันก็เป็นไปตามนั้นนั่นแหละ ถ้าใครเรียกว่าไม่เรียนรู้จากทุกข์นะ นะ ก็ค่อยๆสำรวจกันดู อยู่ให้ใจสงบไปก่อน การประพฤติการปฏิบัติ สงบไว้ให้มากเนี่ย กิเลสเกิดขึ้นแต่ละครั้งนะ จะเริ่มเท่าทันได้เองนะ ใจเขาก็ระลึกรู้เองนะ แต่ว่าก็เพียรสร้างเหตุปัจจัยไปนั่นแหละ อย่าไปคาดหวังให้ผลเนี่ย ไปเค้นผลนะ ทำยังไงมันก็ไม่ได้ มันเป็นการเจริญความทุกข์ไปนะ โดยใจเขาไม่รู้ตัวนะ ในวันนี้นะก็พอสมควรแก่เวลาเนาะ เนาะ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้